สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบางกำนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่เชษได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเล็กครับ
มาจากขายโขนไหนคะนี้
ทำในก้อนตรงตามครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ข้าวติดประตานเรือจางเพื่อครับ
โคขาวเทพประทานหรือช้างเผือกนะคะช้างเผือกอายุกี่ปีล่ะคะ
หกปีครับ
ประมาณหกปีนะน้องเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งล่ะคะ
ครั้งเดียว
หนึ่งครั้งชนะไหนมา
แต่บางคำครับ
ชนะที่บางกำนี้เลยนะกี่นาทีตอนนั้นพอจำได้
สิบว่านาทีครับ
สิบกว่านาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะ
แต่งครับ
ชนแทงนะคะเอ่อเดินวัวกันวันกิโลค่ะนี้
เป็นลูกครับ
ประมาณแปดโลไปกลับเริ่มเบ้าเริ่มพ้นบางอย่าง
บอยครับเริ่มพอแล้ว
รอบนี้ช้างเผือกกินหญ้ากินน้ำได้ดีไหม
ดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำเหนื่อยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
เก้าสิบครับ
ตอนนี้ประมาณเก้าสิบนะคะอีกสิบเปอร์เซ็นต์ทะเลวันชนกันนะคะช้างเผือกทุกคู่รอบนี้น้องนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ มีดอนบาง
มีเดินบางนะคะจำควานไหม
อาจารย์ครับ
จำควานนะคะให้ฝากถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะพี่
ว่าเอฟซีเก้าเจ็ดประตานเรือจางเพื่อด้วยครับเป็นกำลังใจด้วย
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือขาวเทพประทานหรือช้างเผือกพบกับหลังซาดงามเพชรรุ่งเรืองหรือว่าบิ๊กกิฟนะคะทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่ห้าของรายการชิงเงินรางวัลกันที่หกแสนสองหมื่นบาทนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ